นะอันเนี้ยดี
บุรีรัมย์ก่อนดูภาพ เล่าก่อน คุณแม่คนหนึ่ง ไปซื้อน้ำชง คุณแม่ก็มีลูกน้อยเป็นลูกชายวัยสองขวบคุณแม่ก็ขี่มอไซค์ไป ลูกน้อยนั่งหน้า
ให้ลูกนั่งหน้า
แล้วคุณแม่ก็ขี่มอไซค์ไป ไปถึงปุ๊บจอดเทียบข้างเขาเรียกอะไรซุ้มขายน้ำชง
ข้างซุ้ม
แล้วปรากฏระหว่างที่รอน้ำชงอยู่นั้น
คุณแม่ก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาคุย
โดยที่ติดเครื่องไปด้วยอาศัยเข้าไง
อ่ะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยปกติมือขวาเป็นคันเร่ง
รับ เป็นคันเร่งเอาคุณแม่เอาโทรศัพท์เข้าไงถนัดขวารับ
คุณแม่ก็รับโทรศัพท์
รับสายเสร็จปุ๊บ ลูกชายวัยซน
นั่งอยู่ตรงนี้
บรึ้ง ทะลุกระจกเลยอ่ะอะดูภาพวงจรปิดค่ะ
ภาพไวมากนะลองลองดูนะ นี่ไงลูกชายตัวแสบ
นี่ โอ้ยลูก
เห็นไหม
ดูนะคะ ดูมือน้องจับแล้ว
แม่คว้าไม่ทันนะมันมันเสี้ยววินาทีเนาะตูน
ใช่
ดูสิครับ
นั่นน่ะท่านผู้ชมคะ เด็กก็อยากรู้อยากลองอ่ะพี่ไก่
รอมานานอยากจะบิด
แม่บิดประจำอยากลองบ้าง
ใช่อยากจะบิดไงพอแม่ปล่อยมือแค่นั้นเองแป๊บเดียวเห็นไหมครับ
ใช่
ลูกชายคว้าเลยบิด
แล้ว
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ประตูกระจกอยู่ข้างหน้าค่ะ ทะลุไปเลย แตกกระจาย คุณแม่รอยกระจกบาดเต็มตัวไปหมด แต่เคราะห์ดีเหลือเกินที่ลูกชายวัยสองขวบ ไม่มีร่องรอยจากคมกระจกบาดแม้แต่นิดเดียว
เห็นเมื่อกี้ไหมคุณแม่อุ้มมาคุณแม่จริงๆต้องต้องเบลอเพราะว่าแผลทั้งตัวเลยอะ
ใช่ คุณแม่คือทั้งตัวจริงๆ แล้ว เจ้าของประตูกระจกที่แตกเจ้าของบ้าน
ก็คือเจ้าของร้านน้ำ
ก็คือเจ้าของร้านน้ำชงค่ะ ฟังเสียงคุณเจ้าของร้านกับเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
น้ำแล้วคราวนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ลูกนั่งหน้า แล้วพอนั้นโทรศัพท์เข้ามาแม่ก็ถือโทรศัพท์คุยโทรศัพท์แต่สตาร์ทรถไว้นะ ลูกก็บิดเลย
ยังค่อมอยู่ไหมแม่ก็ค่อม
คล่อมอยู่
น้องเป็นยังไงบ้างคะ
น้องไม่เป็นไรเลยสองขวบดีว่าแม่แม่กระจกไม่บาดลูกเลยโชคดีมากแต่แม่เนี่ยแผลเลยยาวเลยเวลาลูกอย่าให้ลูกนั่งหน้า อันตราย เพราะเด็กมันไม่รู้มันก็เล่นคันเร่งไง
นั่นล่ะค่ะ อุทาหรณ์นะท่านผู้ชมคะเสี้ยววินาที
อุทาหรณ์จริงๆ ตูนบอกว่าติดคันเร่งเอ้ยไม่ใช่ติดเครื่องไว้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องดับเครื่องใช่ไหมแต่บางทีตูนมันก็แบบ
ต้องดับเครื่อง
อันนี้เข้าใจในมุมเคยใช้มอเตอร์ไซค์โอ้เมื่อก่อนนี่
แว้นอยู่นครสวรรค์
<laughs> เออมันบึ้นบึ้นทั้งวันนะ
<laughs> ดีนะไม่โดนจับเนี่ย
อยู่นครสวรรค์อะ ไม่มันสะดวกอะเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักแล้วเด็กๆด้วย
ก็แล้วก็ติดเครื่องไว้ตลอดเงี้ยเหรอคะ จอดเทียบอะไรก็ติดเครื่องไว้
ถ้าจอดเทียบซื้อน้ำผมเข้าใจนะผมก็ติดเครื่องนะ
แต่ว่าอันนี้มีน้องสองขวบมาด้วยไงพี่ไก่
อืมก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นเนาะ
ใช่ไหมคะอื ม
แล้ว <laughs> มีแต่คนว่าน้องเขาเด็กแสบเด็กอะไรแบบ
วัยกำลังอยากรู้อยากลอง
สองขวบเองถ้าเป็นเราเราก็บิดอ่ะใช่ป่ะแม่บิดมาตั้งนานอยากบิดบ้างเนอะ
ได้จังหวะ แล้วมันแป๊บเดียวเองคือคุณแม่คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมือมันก็เลยไม่มีที่ที่มือมาจับไงคะ
ใช่ ใช่เด็กก็เลยแบบคว้าเลยอ่ะ
โห ดีว่าน้องไม่เป็นอะไรแต่คุณแม่ขอให้หายไวๆนะคะ